สวัสดีค่ะ มี่พูดค่ะ แล้วในคลิปนี้นะคะ มี่ก็จะมาเข้าสู่ช่วงลองทำดูนะคะ ก็เป็นช่วงใหม่ของช่องของมี่ ซึ่งในช่องนี้นะคะ ก็จะมี่เนี่ยก็จะสอนพับกระดาษเนาะ ก็อาจจะไม่ค่อยมีใครรู้นะว่ามี่เนี่ยชอบพับกระดาษมาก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 แล้วก็ตู้ ตรงตู้ของมี่นะคะที่อยู่บนโต๊ะของมี่นะคะ ก็จะมีในตู้เนี่ยก็จะมีกระดาษที่มีพับเนี่ยก็มีอยู่นะคะ มีไม่ค่อยมากแต่ว่าก็มีอยู่นะคะ เดี๋ยวมี่ก็จะเอาให้ดู แต่ว่าไม่มีทั้งหมด ไม่ได้เอาให้ดูทั้งหมดนะคะ แล้วก็มี่เนี่ยคืออยากจะบอกว่าคลิปที่แล้วนะคะที่มี่คลิปที่แล้วที่มี่บอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยนะคะ ได้เขียนมาใต้คอมเมนต์ว่าให้มี่เนี่ยทำอะไรเวลาถึง 100 subscribe แล้วก็ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ แต่ว่าไม่มีใครเขียนมาได้เลย ก็เขียนกันมาได้นะคะ ยากไม่ยากยังไง เดี๋ยวมี่ก็จะลองทำดูนะ เขียนลงมาเถอะ มี่อยากทำอ่ะ ค่ะ ก็ไม่มีอะไรพูดแล้วนะ ไม่มีละ เดี๋ยวไปดูตรงโต๊ะกันเลย แล้วก็ไป เดี๋ยวมี่จะบอกว่าในวันนี้นะคะ มี่ก็จะเอาโต๊ะให้ ไม่ใช่เอาตู้ให้ดูที่มีพับ แล้วก็สอนพับกระดาษ แล้วก็กลับมาพูดอีกครั้งหนึ่ง อะไรแบบโอ้ขอบคุณค่ะอะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูตู้กันเลย เย่ค่ะอาจจะไม่ได้ดูชัดๆนะคะ นี่นะ มีพับอันนี้ อันนี้ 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 นี่ นี่ทั้งหมดตรงนี้นะคะ มีพับหมดเลย อยากดูไหม นี่ อันนี้เนี่ยมีชอบมากเลย เป็นเค้กค่ะ คือมี่ชอบพับกระดาษมาก อันนี้เป็นน้องหมู โอ้ย น้องหมูน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็ทำลูกหมาตก น้องหมา แล้วก็มีน้องหมาอีกตัวนึงนะคะ ตัวใหญ่ ซึ่งมี่กำลังใช้อยู่นะ นี่ไง นี่นี่ นี่เจอแล้ว อันนี้มี่ใส่อะไรขนมน้อยๆเนาะ เป็นแบบอันนี้ที่ใส่ของนะ กินก่อนอันหนึ่ง นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นที่ใส่ เดี๋ยวก่อนนะ หากระดาษเล็กๆก่อน นี่นะคะ เป็นที่ใส่อันนี้เนาะ สมมุติว่านี้เนี่ยเป็นแบบกระดาษอะไรสำคัญก็ใส่ลงไปเลย นี้ อันนี้เนี่ยยากนิดนึงนะคะ <coughs> เนาะ แล้วอันนี้ก็เป็นอันนี้นะคะที่ใส่อะไรก็ได้ ก็สวยดี แล้วก็อันนี้ก็เป็นดาว ค่ะ แล้วก็มีอีกอันนึงเนาะ นี่เหมือนกับอันนี้เลย แต่ว่าเล็กกว่า เพราะว่ามีทำเป็นโบค่ะ นี่ใช้กาว ไม่ใช่ใช้เทปกาว ก็ถูกแล้วไงเทปกาว นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย เป็นโบ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นดอกไม้ น่ารัก สวยงาม อันนี้นะคะเป็นคล้ายๆกับกระเป๋าตังค์นะคะ ก็คือมีตรงนี้แล้วก็มีเนี่ยใส่ของได้หลายอันเลย มีตรงนี้ มีอีก3อันนี่ แล้วก็มีอันนี้อันนึงนะคะ ก็คือคล้ายๆกับกระเป๋าอะค่ะ คือมีหลายอัน แล้วก็เดี๋ยวมีอันนึงนี่ลูกกระตา อันนี้ภูมิใจมาก คือตามันขยับได้ค่ะ แต่ว่าต้องใช้2มืออะได้แค่มือเดียวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกล่องใส่ของเป็นแบบรูปดาวอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นที่คั่นหนังสือ รูปหัวใจนะคะ มีทำไว้เยอะมากเลย เพราะว่าไม่มีอะไรทำก็เลยทำไปเลยอันนี้ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง อันนี้นะคะมีพับกล่องใส่ของ มีก็ใส่ของเล่นเล็กๆ ที่มีได้มานะคะ มีเต็มเลยเนาะ มีข้างล่างแล้วก็มาดูข้างบน อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่ของนะคะ ซึ่งอันนี้ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ นี่ คล้ายๆกับขนมอะค่ะ แล้วก็มี่จะทำเป็นเสื้ออันนี้นะคะทำอยู่2อัน อันนี้กับอันนี้ แล้วก็ทำเป็นกล่อง แล้วก็อันนี้เป็นแบบสปริง อันนี้นะคะ อันนี้เป็นบ้าน อันนี้เป็นกล่องอีกอันนึง แล้วก็อันนี้เป็นแบบคล้ายๆกับกล่องเปิดปิดได้ค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้นะ เกือบจะล้นอยู่แล้วเนี่ย แล้วอันนี้นะคะมี่ก็ทำเป็น2อันค่ะ เหมือนอันนี้ค่ะ แต่ว่าเป็น2อันติดกันเนาะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวไปสอนทำกันเลยโอเคค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงเล็กๆของมี่นะคะ ก็คือช่วงลองทำดู ซึ่งมี่บอกได้เลยนะคะว่ากล้องหรือว่าโทรศัพท์ของมี่นะคะ มันก็จะแบบ มันอาจจะแบบซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้นะคะ คือมือมี่เนี่ยตรงๆอยู่แต่ว่าโทรศัพท์เนี่ย มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันขยับอะค่ะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ โอเค เรามาทำกันเลยกันเนาะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก็คือมี่จะทำตัวอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะที่ใส่ของได้ใส่ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะใส่อย่างนี้เลยค่ะ ก็แค่เอานี้นะคะ ใส่ลงไปไม่ว่าจะเป็นการ์ดหรือสติกเกอร์หรืออะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าจะเป็นการ์ดหรืออะไรก็ต้องเอาใหญ่กว่านี้นะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเล็กมากเลยค่ะ นี่ดูนะคะ เล็กกว่ามือมี่เนี่ยก็ต้องเล็กมากเลยนะคะ ไม่ได้มากขนาดนั้นแต่ว่าก็เล็กนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเอากระดาษนี้นะคะ กระดาษนี้แหละค่ะ ซึ่งใหญ่ขนาดไหนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งก็จะเป็นทั้ง4ด้านก็จะเหมือนกันเนาะ เริ่มกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องพับอันนี้ขึ้นมา แล้วก็พับค่ะ ก็คือเอาตรงนี้มาถึงตรงนี้แล้วก็พับค่ะ แล้วก็เปิดออกมา ก็จะเป็นนี้นะคะ นี่ แล้วก็ต่อไปก็จะเอาอันนี้มาถึงตรงกลางนี้นะคะ โอเค ไม่ต้องการแล้ว เนาะ นี่เลย นี่นะคะ แล้วก็หมุน แล้วก็เหมือนกันค่ะตรงนี้มาถึงตรงกลางตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น3เส้นตรงนี้ ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็เอาอันนี้มาถึงตรงนี้นะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งพับค่ะ นี่นะคะ เอามือจับไว้ตรงนี้ แล้วก็เอานิ้วชี้หรือนิ้วอะไรก็ได้นะคะ มากดไว้ตรงกลางเส้นตรงกลางตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดลงไปเลย ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เอามือปล่อยแล้วก็เปิดขึ้นมาได้เลยค่ะ ก็จะเป็นเส้นเล็กๆตรงนี้เนาะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาตรงนี้นะคะ มาตรงกลาง แล้วก็พับค่ะ แล้วก็เปิด แล้วก็อีกข้างหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็เปิดนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ 2เส้นตรงนี้กับตรงนี้เนาะ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็น3เส้นนะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็หมุนไปข้างหนึ่งค่ะ ข้างหลังค่ะ แล้วเราก็เอาข้างที่เราชอบเนาะ ซึ่งมีเป็นข้างนี้ค่ะ เพราะว่าข้างนี้เนี่ยมันขาด มีทำขาดแล้ว ไม่เป็นไร เนาะ ก็เอาตรงนี้นะคะ มาถึงเส้นตรงที่เราทำก็คือเส้นตรงนี้ค่ะ ถึงเส้นตรงนี้เนาะ เส้นตรงนี้นะคะ เอาตรงนี้ถึงเส้นตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วก็พับนะคะ อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีเส้นตรงนี้เนาะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็พับไปเลย แล้วก็อีกข้างหนึ่งด้วยนะคะ พับไปเลย อย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมี2เส้นอยู่ เหลือนะคะ ก็เป็นเส้นนี้กับเส้นนี้นะคะ แล้วก็พับไปเลยค่ะ พับออกจากตัวนะคะ นี้ค่ะ แล้วเราก็จะตรงนี้นะคะ โอ้ยเดี๋ยว ต้องพับตรงนี้ด้วยค่ะ ลืมบอกอะ่ะ พับตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ พับตรงนี้ค่ะ เนี่ยที่ใส่ตรงเนี้ย พับไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะเอาตรงนี้นะคะ มาใส่ไว้ตรงนี้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะยากนิดนึงนะคะ ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะที่ใส่หลายอย่างของเรา นี่นะคะ นี่เอาตรงนี้มาเลย แล้วก็ใส่ลงไป ตรงนี้ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เนี่ยมี่มี3อันแล้วนะ เย่ แล้วถ้าเกิดว่า ทำได้หรือไม่ได้ยังไงนะคะ ก็ ถ่ายรูปลง Instagram แล้วก็เขียน #ลองทำดู ด้วยนะคะ ค่ะเป็นไงกันบ้างคะกับ สิ่งที่มี่เนี่ยพับไป ยากหรือเปล่าคะมี่ว่าเนี่ยไม่ยากเนาะ ไม่ยากอะ โอเค แต่ว่าถ้ายากไม่ยากก็เขียนใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะแล้วก็ ลืมหมดเลยจะพูดว่าอะไรอะ จะพูดว่า จำได้ละก็คือตอนที่มีสอนพับกระดาษเนี่ยมี่ก็พูดไปแล้วนะ ว่ากล้องเนี่ยมันก็คือแบบมันไม่ค่อยตรงมันก็แบบ มันขยับอะค่ะก็ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมี่ก็จะ <coughs> พยายามทำให้มันดีขึ้นนะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าแต่มี่ก็จะพยายามนะแล้วที่มี่ดูไปทางขวา หรือว่าทางซ้ายของคนที่ดูตอนนี้นะคะ เพราะว่ามี่กำลังดูว่ามัน มี่จะทำยังไงให้มันแบบไม่ขยับอะค่ะ โอเค เดี๋ยวมี่จะลองทำให้มันดีขึ้นนะคะก็ต้องขอโทษด้วยสำหรับแสงสำหรับกล้องสำหรับอะไรทุกอย่างเนาะ แล้วอยากให้มี่พับอะไรก็เขียนใต้คอมเมนต์ได้นะคะแต่ว่า ไม่เอายากเกินไปนะ คือไม่ค่อยเก่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง จำขั้นตอนทั้งหมดไม่ค่อยได้ด้วยอะ ค่ะ แบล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  แบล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 โอเคค่ะก็ อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกก็คืออย่าลืมเขียนด้วยนะคะว่าจะให้มีทำอะไรเวลาถึง100 subscribe นั่นก็คือถึงแล้ว นั่นก็คือถึงแล้ว เพราะฉะนั้นเขียนมาด้วยนะคะ แล้วก็คือ อยากให้มี่ทำอะไรในคลิปต่อไปก็อย่าลืมเขียนด้วยนะคะ ใต้คอมเมนต์นี้เลย มี่จะได้รู้แล้วก็เอาไปทำ ซึ่ง สิ่งที่คุณเขียน ฉันอาจจะเลือกกันได้นะคะ ทันทดาน มี่ว่ามี่จะพูดอะไรแต่จำไม่ได้อะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแค่นี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย